บักคำใส
ครับ
เฮ็ดหยังอยู่
กำลังอันใส่ปุ๋ยครับ
ใส่ปุ๋ยทุเรียนบ่
ครับใส่ปุ๋ยทุเรียนครับ
ฮ้องเพลงให้ฟังแหน่
โอ้อยากอยากฟังเพลงบ่ครับ
แม่นฮ้องให้ฟังแหน่
เดี๋ยว ผมสิร้องให้ฟังอยู่ครับท่าน หอบใจโซโซ มาวัดตะโก กราบหลวงพ่อรวย การเงินมันติด ชีวิตมันป่วย ตัวช่วยไม่มีเลยพ่อ ลูกมันคนจน ขาดคนจริงใจความหมายไม่พอ นับวันยิ่งจนแท้หนอ ขอพรหลวงพ่อ ช่วยที อำเภอภาชี อยุธยามุ่งมาด้วยใจ พระอาจารย์แก้วหลวงพ่อองค์ใหม่ สานต่องานเต็มที่ อยู่ก็ร่มเย็น เบิ่งก็งามตามหาเจดีย์ เป็นศูนย์รวมใจภาชี เป็นบุญที่ลูกได้มา ตั้งนะโมสามจบ ต่อด้วยคาถาบูชาหลวงพ่อ นิมนต์เหรียญชนะจนขึ้นคอ สมเด็จพันล้าน ที่ข้อมือขวา ปัดเป่าความจน วอนพ่อช่วยดลให้คนเมตตา ให้ลูกได้รวยกับเขาบ้างนะให้สมคำว่าศิษย์หลวงพ่อรวย หอบใจโซโซ ให้วัดตะโก แผ่บุญบันดาล สิ่งที่เคยติด แค่คิดให้ผ่าน ทุกฝันวอนพ่อให้ช่วย บาปที่ใครทำเจ็บที่เคยโดนให้พ้นความสวย ฐานะที่ยังล้มป่วย พ่อรวยโปรดช่วย ชี้ทาง หอบใจโซโซ ให้วัดตะโกแผ่บุญบันดาล สิ่งที่เคยติด แค่คิดให้ผ่าน ทุกฝันวอนพ่อให้ช่วย บาปที่ใครทำเจ็บที่เคยโดนให้พ้นความสวย ฐานะที่ยังล้มป่วย พ่อรวยโปรดช่วย นำทา
ว้าว <laughs> บักคำใสมักฮ้องเพลงบ่
ครับ
เออ
อันมักใส่ปุ๋ยนำปุ๋ยก็มักใส่นะครับ
ปุ๋ยก็มักใส่ มักฮ้องเพลงพร้อม
มักร้องเพลงพร้อม
เอ้ย
มักงัวงัวนี่ก็มักก็เลี้ยงคือกันเด้ครับเลี้ยงงัวไปนำแล้วก็ใส่ปุ๋ยไปนำครับ
เออ
ใส่ปุ๋ยทุเรียน
โอ้ย เดี๋ยวมื้อหน้านี่สิขอฟังเพลงอีกเด้อ
ครับ
เออ